ปรุงนะคะ ลูกโดด พริกก็ต้องทำเป็นตอนใหญ่ๆนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ให้ใส่กระเทียมนะคะ ใส่หอมแดงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้านัว น้ำปลาร้าใส่เข้าไป หนึ่งช้อนชุดแล้วก็คลุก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  อืมคิดอะไรไม่ออกกินอันนี้เลยค่ะ ยำปลากระป๋อง สุดยอด ไม่หอมมากเลย ว้าว ฮ้อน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 โอ้โหคำแรก อืม ลูกโดดเผ็ดๆ ต้องใส่เป็นก่อนแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่นัว น้ำไปแล้วอีกก็ได้ มันจะอร่อยเพราะน้ำปลาร้าค่ะ อย่าใส่น้ำปลานะคะ